สวัสดีครับเพื่อนๆขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ 3ts Channel นะครับวันนี้ก็ เรามาอยู่ในเกมของ NinoKuniCrossWorlds เหมือนเดิมนะครับวันนี้เดี๋ยวมีอัปเดตกิจกรรมที่จะเข้ามาในวันพุธที่จะถึงนี้นะพุธที่เท่าไหร่วะ <laughs> ลืมวัน 19ป่ะใช่ไหม17จันทร์18 19 19นะครับน่าจะเข้าวันพุธหรือไม่ก็พฤหัสเพื่อนๆ2วันนี้ครับ19 20นี่แหละสักวันหนึ่งนะ ที่ตัวกิจกรรมของ แม่มดใช่ไหมเขาจะเข้าแล้วใช่ไหมเดี๋ยวแอบดูโพยนึงนะก็คิดว่าน่าจะใช่เพื่อนๆนะครับก็เนี่ยประมาณเนี้ยวันพุธก็คงจบกิจกรรมตัวกระดานชื่อของหนูลุกละแล้วก็เดี๋ยวจะมีกิจกรรมใหม่เข้ามานะครับเดี๋ยว มีข้อมูลอัปเดตให้ดูในฟอรัมนะเดี๋ยวเราไปดูด้วยกันเลยนะครับไป ตัวนี้นะเพื่อนเป็นตัวกิจกรรมอัปเดตที่เขาอัปเดตมาเมื่อวันที่ 13 ช่วงเย็นๆนะครับก็จะมี 2 กิจกรรมมาหลักก็จะมีกิจกรรมของ ลูกเต่าแม่มดเพื่อนๆก็คืออันเนี้ยเราต้องเคลียร์ mission นะคือทอยลูกเต่าแล้วก็ได้จะเหมือนแบบเดินไปเรื่อย <laughs> คล้ายๆเหมือนเกมกระดานเดินไปเรื่อยนะครับแล้วก็รับของรางวัลไปก็คือตัวลูกเต๋าเนี่ยจะได้มาจาก mission หลัก 3 อย่างก็คือ 1 คือลานประลอง Emergent เพื่อนๆ2คือตัวของการรับ gift ในป่า Emergent นะและสุดท้ายคือเรื่องการ dungeon พัฒนาทั้ง3นะเพื่อนๆนะก็คือ เป็น daily ปกติอยู่แล้วที่เราก็เข้ามาทำกันอยู่แล้วนะครับก็คงจะได้ตามนี้เลยนะ <laughs> ไอเทมนะครับแต่ว่าเดี๋ยวมันจะมีอันสุดท้ายเพื่อนๆนิดนึงนะเดี๋ยวผมขอไล่ก่อนละกันนะก็มีไอเทม buff ต่างๆไม้ขนนกนะครับกล่องเสบียงพัฒนาอาวุธ แล้วก็ Emergent นะ ตัวทั่งเหล็กนะครับถุงอาหารนั่นจะเป็นอาหารของตัวนี้แหละของกลุ่มเนี้ย <laughs> เรียกกลุ่มอะไรกลุ่ม Nightmare เนี้ยนะครับที่มี3อาหารใหม่นะที่พวกคุกกี้ผีน้อยอะไรพวกเนี้ยก็จะเป็นตัววัตถุดิบทำอาหารนะ แล้วก็จะมีตัวเงินนะครับคูปองสุ่มทั้ง3อย่างเลยนะให้หมดเลยนะครับแล้วก็หินเสริมพลังนะครับหินเสริม ตัวของระดับกลางระดับสูงก็คือมีสามเหลี่ยมกับสี่เหลี่ยมให้นะครับ สุดท้ายเลยเพื่อนคือตัว costume episode ใหม่เพื่อนซึ่งถ้าถามว่าเขาจะแจก costume ของฮาโลวีนเลยไหมอะไรเงี้ย เอาจริงๆไม่กล้าฟันธงนะผมไม่กล้าฟันธงเลยว่ะ แต่ถ้าที่ผ่านมาจากหลายๆ ครั้งนะใช่ไหม <laughs> หลายๆครั้ง คือผมรู้สึกว่าเขาน่าจะแจกเป็นตัวของหมวก มากกว่านะ คืออย่างที่ผ่านมาที่ของจินนี่เอยหรือของแม่มดเอยก็แจกหมวกกุ๊กอะไรเงี้ยนึกออกปะคือ ผมรู้สึกว่าเขาน่าจะแจกเป็นหมวกมากกว่าแต่ว่าอย่างนี้ ไม่แน่นะอาจจะใจดี <laughs> แจกชุดให้เพื่อนๆเลยก็ได้คือชุดของตัวฮาโลวีนเลยก็ได้นะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูตอนท้ายแล้วกันนะ แต่ว่าผมคิดว่าน่าจะเป็น 80% หมวกนะแต่ 20% อาจจะได้หมดเลยก็ได้นะครับก็เดี๋ยวไว้รอดูแล้วกันเพื่อนๆนะครับคือมันยัง <laughs> ใช้ว่า costume ไง costume episode ใหม่ก็เลยเหมือนแบบเหมือนคลุมเครือหน่อยหนึ่งว่าเป็นแค่หมวกหรือเป็นทั้งชุดนะอ่ะเดี๋ยวไว้ว่ากันตอนเข้าแล้วกัน ก็ต่อมานะครับก็คือตัวกิจกรรมพัฒนาของเคียนโดราอันนี้คือจริงๆอ่ะ ผมแอบดองการพัฒนาน้องไว้ด้วยนะเพราะผมไม่ได้อัพน้องเลยนะครับเพราะผมรู้สึกว่า อย่างซีซั่นกันก่อนเขาก็จะมีการอัพโทโกโตโคมีการอัพซอบอลผมเลยคิดว่าซีซั่นนี้คงมีการอัพเจ้า Emergent Episode อยู่แล้วก็เลยไม่ได้อัพอะไรเลยนะครับก็ตามนี้เลยก็คือ ตัวของ mission เนี่ยก็คือเราต้องได้รับเคนโดล่ามาก่อนซึ่งเคนโดล่ารับมาจากการแบบร้านค้าก็ได้หรือจะลง dungeon ก็ได้นะครับแล้วก็ อย่างที่2เลยคือการปลุกพลัง Emergent ก็คืออย่างที่เราอัพดาวกันนะเพื่อนก็คือตัวเนี้ยทำให้เราปลดล็อกตัวรับของขวัญตามนี้เลยก็จะมีผลวิวัฒนาการมืดนะครับบิสกิตเคนโดล่า ขวดเยลลี่กล่องของเล่นนะครับแล้วก็จะมีเคนโดล่าตัวจริงเลยซึ่งบิสกิตเคนโดล่าเนี่ยผมรู้ว่าได้แบบ3อันหรือ6อันนะอันนี้ไม่แน่ใจครับก็เดี๋ยวลองดูว่า เขาจะแจกเป็นแบบตัวหนึ่งเลยไหมหรือจะครึ่งตัวนะ <laughs> ยังไม่รู้นะครับแล้วก็หมายเหตุเพิ่มเติมว่า mission ที่เคลียร์ไปก่อนการเปิดกิจกรรมจะไม่นับก็คือตัว mission ที่ เราไปรับเคนโดล่ามาแล้วเนื่องจากว่าตอนนี้เรามีทุกคนมีแล้วแหละถ้าเกิดคนที่ทำกิจกรรมนะคงมีแล้วนะครับซึ่งอันเนี้ยเขาก็ไม่นับในกิจกรรมนี้นะถือว่าต้องได้รับหลังจากกิจกรรมนี้หมดไปแล้วนะก็ รู้กันนะ <laughs> เป็นอันรู้กันละกันอ่ะ เดี๋ยวผมจะเปิดไปดูตัวส่ง costume ของฮาโลวีนให้นะครับปะ ก็คือน้องอันนี้เพื่อนๆคือ costume ของฮาโลวีนตามนี้เลยครับก็คือจะมีน้อง Engineer นะครับน้อง Rogue นะ น้อง Witch นะครับแล้วก็พี่นักดาบแล้วก็เดทรอยวูล์ฟเวอรีนนะ ซึ่งผมคิดว่า ดูจากเครื่องประดับทั้งหมดอะคือแต่ละคนเขามีหมวกนึกออกไปไหมมี Engineer ก็มีหมวก Witch ก็มีหมวกเอ้ยไม่ใช่ Rogue ก็มีหมวก Witch มีหมวกอันนี้ก็มีหมวกอันนี้ก็หมวกหมาป่ามั้งใช่ไหมหัวหมาป่า ผมรู้สึกว่า น่าจะแจกหมวกนะคือจากแบบนี้ผมรู้สึกอย่างนั้นอะ แต่ถ้าเกิดว่าลูกเพื่อนๆซื้อปกติก็คงจะได้แบบชุดเนี้ยได้ชุดตามนี้เลยแล้วก็ขาดหมวกมากกว่านะแล้วก็เนี่ย ไม่รู้แล้ว <laughs> ไม่รู้แหละแต่เขาอาจจะใจดีก็ได้นะอาจจะแบบ ทำให้แบบทุกคนกลับมาเล่นนึกออกปะคือแจกของให้หนักอะไรเงี้ยก็เป็นไปได้ไม่ใช่เป็นไปไม่ได้นะก็เป็นไปได้นะครับก็ ยังไงเดี๋ยว ไว้เราลองมาดูวันที่เขาเปิดแล้วกันนะเพื่อนว่าเขาจะแจกแค่ไหนนะครับก็หวังว่าเขาจะแจกชุดนะผมก็อยากได้ชุดเหมือนกันนะฮะแต่ขี้เกียจเติม <laughs> ช่วงนี้แบบ บอกตรงว่ายังเก็บตังค์ทำคอมเหมือนเพื่อนผมเลยแบบค่อนข้างไม่ค่อยเติมนะแต่ว่าที่ผมเติมเลยอ่ะคือเจ้าตัวอ่ะเดี๋ยวดูในเกมดีกว่าไป <laughs> เดี๋ยวกลับดูในเกมแล้วกัน นะครับแล้วหลักตอนนี้เพื่อนที่ผมเติมจริงๆอ่ะผมเติมเจ้านี่เพื่อนเนี่ย ของพลังงาน Daily Territe อ่ะคือผมลองไม่เติมแล้วใช่ไหมแล้วผมไปฟาร์มอ่ะคือต่อให้ผมจะกดไอตัวอโรมา ก็ตกไม่ไหวจริงๆเพื่อนๆคือยังไงก็ตกวันหนึ่งเคลียร์ไม่หมดครับแต่ว่าถ้า ใช้ daily อ่ะยังไงก็หมดซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าเพราะอะไรเหมือนกันนะเอาพูดตรงๆนะผมไม่แน่ใจเพราะอะไรนะแต่ว่า คือจากการที่แบบ ลองดูแล้วอ่ะผมรู้สึกว่ายังไงก็ต้องเติมเพื่อนเราจะได้เอาแบบ เอา Territe อ่ะแล้วก็เดี๋ยวผมไปขายต่อเอาทุนคืนก็ได้นะผมรู้สึกงั้นผมเอาทุนคืนจากการขายในตลาดก็ได้นะครับไม่ซีเรียส อ่ะ วันนี้ก็เท่านี้แหละเป็นคลิปเร็วๆนะครับวันนี้เร็ววันนี้เร็วจริงนะเร็วจริงนะ <laughs> ก็เดี๋ยวยังไงถ้าเกิดเพื่อนๆชอบข้อมูลอัปเดตอย่างนี้ครับก็รบกวนเพื่อนๆกดไลค์กด sub ผมนิดนึงนะจะได้ไม่พลาดข้อมูลแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในการทำคลิปต่อไปนะแล้วก็ ผมรบกวนเพื่อนๆนะครับกด กระดิ่งด้วยนะจะได้รู้ก่อนใครเวลาลงคลิปนะครับแล้วผมก็ฝากแฟนเพจเหมือนเดิมไว้นะฝากไปกดไลค์กด sub ให้หน่อย สุดท้ายเลยก็ถ้าเกิดเพื่อนมีอะไรนะครับเพื่อนคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับผมจะพยายามมาไล่ดูไล่ตอบให้ทุกคอมเมนต์นะครับก็ยังไงก็ ขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะครับที่ยังรับชมคลิปของเรานะก็ยังไงก็ผมจะพยายามหาข้อมูลหาคอนเทนต์มาลง ตลอด <laughs> ตลอดทุกวันแล้วกันถ้าเป็นไปได้นะฮะแต่วันไหนไม่ได้ลงก็ขออภัยด้วยหรืออาจจะต้องเปลี่ยนเกมบ้างนะบางทีนิโนคุนิเขาก็อาจจะแบบอัปเดตไม่เยอะแล้วแหละนะฮะก็ วันนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับเพื่อนๆบ๊ายบายครับผม